การค้าระหว่างประเทศนะครับ ผมเป็นตัวแทนในเมืองไทยเจ้าเดียว ผมไม่สามารถขายไปต่างประเทศได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ผมถูกจำกัดอยู่เท่านี้ แต่ศักยภาพผมยังมีมากกว่านี้นะครับ วันนี้ผมได้เติมเต็มความฝันนะครับ ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Unilever นะครับ ซึ่งเฉพาะออฟฟิศเนี่ยครับ 2,500 2,600 ล้านบาท ใหญ่ไหมครับ สวยมากๆครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วครับ เราจะย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่กันเร็วๆนี้นะครับ ก็ปัจจุบันครับ Unilever Network ขยายสาขาไปแล้ว รวมประเทศไทยไปแล้ว 5 ประเทศนะครับ และเรายังจะขยายไปอีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นโอกาสดีมากๆของผมนะครับ ตอนนี้เหมือนผมกลับมาเป็นอายุ 28 ตอนนั้นอีกครั้งนะฮะทำให้ผมระเบิดศักยภาพตัวเองที่จะทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยที่ผมใช้เงินลงทุนน้อยกว่านะครับ ความเสี่ยงผมก็น้อยกว่าด้วย ระยะเวลาประสบความสำเร็จผมก็สั้นกว่านะครับ โดยพวกเราทุกคนเนี่ยมีบริษัท Unilever Network เป็น backup ให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอยืมคำพูดผู้ชายคนนี้มาพูดนะฮะเขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เราชอบอ่ะขอให้เป็นแค่งานอดิเรกของเรา แต่สิ่งที่คนทั้งโลกชอบขอให้เป็นธุรกิจของเรา ท่านว่าคนบนโลกใบนี้ชอบคนสุขภาพดีไหมครับ ท่านว่าคนบนโลกใบนี้ชอบความสวยงามไหมครับ แล้วท่านว่าคนบนโลกใบนี้รู้จักสินค้า Unilever ไหมครับ วันนี้ผมอยากจะส่งมอบธุรกิจดีๆ อย่าง Unilever Network นะครับ ให้เป็นธุรกิจของท่านทุกคนเลยนะครับ ถ้าวันนี้ผมทำได้ ทุกท่านทำได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ